ป่าแบบธรรมชาติคือายเกี่ยกับเลยน,นี่มงึงโบป่านี่นะมาแต่สายมาแต่สวรรค์น,นัเขียนเลยมาแต่ล่องซา,านมันบอกล่องซานมึงม,มันอรวมใจบอกมึงในสวรรค์นัเขียนติบอกสบายทุกคนสวัสดีที่ทุกคนเด้อย,ยินดีตอนฮับเข้าซ่องเองแลาน้อยสาวลาวตอนนี้เป็นเวลาหาหมูป่ายแล้วกิบซมันหกมงยังเราปรจัก ก็คือเมื่อคืนนี้นะฝนตกน้าขึ้นเพียฟซีแต่ว่าขึ้นโหลายดอกพอเพิ่นใส่มองประมาณสี่ห้าด่างบอกเพื่อนเบ้านะเพื่อนบอกเขาไปหยามมาเต้หมือศร้านี้บอกว่าใ้มีเวลาไปหยามาว่าคาเบิงงัวคางัวเพียฟซีตอนนี้หลานว่าสิลงไปเบิงว่าป่าฮะนะสิมห่านคือสุดกรรกนบอกเท่นี้หันน้าขึ้นเนั่านีที่ซีแล้วเพราะว่าฝนตกดีขนาดปีนี้นะขึ้นข,นขึนลงลงอยู่ ไดว่าขึนขึ้นบ่สูงปันได้ไอเคื่อนี่หาัาขึนหน่อยเดียวนะนม่หาเห็ดปวกตอนนี้เคยเกิดเมื่อวานนี่ลตน้อยไปน,นํำงัวได้เห็ดปวกโซงูยีบซีแต่ว่าบริได้ถ่ายค่ะนี่น้ำกันเด็แต่ว่าบอนั้นหลายปันไดขึ้นขึ้นหน่าจะลงแน่แล้วที่เบาะรือว่ากำลัง,งยิงพอคนยามมองไปลูกทุเรียยีบซีหรือว่ายามแ,แล้วเราไป น้อยหากะก,กวดขึ้าแล้วดิพอพิ่งกำลังยามอย,อยู่เดี๋ยวเบิ่งยดสีด่างสุดท้ายแล้วเนี่ยน้ำขึ้นมาซ้ำไม่แหละเพราะว่วาฝนตกขึ้นเดียงเลยส่วนนี้หันหนาจะอยู่แล้วแหละบ่อให้นิ่นนลงแล้วกับบอ่อให้ขึ้นอะ,อะไรพ่อ ยังพอด้ายาำมาตัวนั้นได้บอตัวนี้ได้ยามแล้วอ่ะตัวนี้ยามแล้วอ่ะอู้วป่าเอ้ยหามไปเบิังอู้วซี้ดป่านอนไปได้อะตังแลนอนะนี่นี่ป่านะแล้วนี่พอย่ำละ ปาบ่ถือมันไดพอน้ามกับโบให้ได้ขึ้นหลายแล้วอีกยาวเพิ่นกับโบได้ไหลน้าบบไหลคือสุดก่อนๆเนาะคือเป็นน้ำเปลี่ยนมองใหม่ว่ะี่ปากับโบถือมันไลบ่มีบอกก็อ,อยู่โดนได้สัน่นนี่บ่มีเลย โมาแล้วมือนี่เห็ดยังกินดิแม่เพิ่นไขบ่บสบายว่าสีอันเทศแกงอันป่าทะเยงปรากฏกินแบบสีแต่ว่าโบได้จากโตได้ตื่มกันดิว่าปลาแกงปลาแกงตื่มกันได้บอยเมยอยากกินแกงป่า ังเห็ดปวดแล้วว่ะทำไมไม่หมานน้ามันหลายหัวแล้วเด้สายหัวหลายสุดแล้วดิเบิ้งอันนั้นแล้วว่ะเห็ดปวดมีบุมีมึงนี่ลูกป่าได้ไม่ได้จะสุดเลยเห็นว่าดุนๆที่ว่าเป็นป่าถือไหว เอาพิงมมอย่างเพิ่นลงมาแล้วเด้อลงมาฮอนลุมแล้วเน้จ uh ้าลงมาฮอนลุมแล้วดังแล้วโตสองตัวท่านนโอ้ยนึว่าขาดแต่วันนี้ไพ่มาเตะม่นองนี่นะตายไพ่ชิมมาเตะวันนั้นโอ้ย ไปชิมเตจจนว่าขาดวานั่นเนาะมันแค่มองเก่าท่นกันหลงว่ามันมองใหม่มเพราะแล้วกา่ตัวนี้ไปมีบอปลาวิกบมมีวะทิ้งตัวไหม,มาไอตัวมาฝากไว้ห่าวได้ห่าวว่ปะปลาอันนี้ถาแบบนึงไมเบิ่งแถวกลางๆมื่อี่มี แค่วาดอากาศดีมากค่ะจากตัวสองตัวเพื่อได้ปิ้งตับมะฮุงกับปลาได้บอ,อหมดแรงนี่คึกหน้ากีวาเซียอย่างกินโ,โบหมันกับโบหมันอีดีเนาะบรรยามหมาันกับถือแท้ถือวะหลายน้ำ น้ำไหลสุดละป่าคนหูเลยเนาะแล้วเก่าป่าหูจริงๆน้ำขึ้นว่ะลงลงนันน่นี่เพาอน้ำลงเลยนี่ดนี่ป่าปลาก,กาหรือปลาเข่งตัวนี้สรุปประมาณบ <c oughs> รรยากาศดีนะหันยัง <c oughs> บอลเล่้วเถอะพิบซี เพราะว่าพอมันพาเวียดดือยสิงหาคมออื่นกับเป็นวันเสาร์อาจจะเป็นเมื่อื่นที่ได้พากันไปไทไปคาดนะยุงละน้อยกับบูมีเวลาถ่ายคลิปค้าวนต่น้ำงัวพอมันไปเวียดเลยนี่บูมีส้ำหมอเมื่อินสิพากันไปซ้ำนาเย่นาสิแล้วเล้ว่วเมือ่อ่นเจอกันเดอร์คลิปส,สิงเสาร์ไอตู่กับสิมาพากันมาซ้ำนาแล้วละเมื่อนะ หนูน้อยชิบด้เมื่อไงล่ะอยู่งานกับเบิ่งงัวคือเกาตายแล้วว่ามีป่าเลยดิน้ำขึ้นบ่หลนะชุดนี้นะเพราะว่าฝนตกขึ้นเดียวนะขึ้นๆน,นลงๆยี่นี่แหละน้ำกันเลยเดียดนี้ลูกน้ำบ่หลนิ่งๆเป็นเชี่เป็นตะย่านเลยมาเจอเจอปีง ได้ได้กินหอดิยามอันอยามกับแม่เนาะพี่ซีแล้วน้อยหมานขนาดเนีย้ยน,นู่นนะสุดนี่แหละโบถือจ้าตู่เลยเนี่ยเด็กวัวนี่จะโซเลยเด็บุมีเลยนะกลับบ้านพี่สิ เนื้อไรเอาตัวงัวก่อนเพราะว่าถ้ากันมา,นมานมหอดใส่ละบุญแล้วมาแก นึงอยู่นี่มาเบิ้งขี่ 9, เก่าเพื่อนเราเพิ่นเกิดบอกแต่ว่ามันอยากมืดๆใจหน่อยนึยนงเข้ามันเนี่ยเมื่อวานนี้เขาได้อยู่นี่แหละอุ้ยมีดอกบานอยู่ดิโอ้กขลังขึ้นมาอีกกระมีเหรอซิขลังจุ่มๆขึ้นมาอีกกระมี ไตไปใส่แต่ว่าหักบบหลายนหน่อยนึงเดี๋ยวเราน้อยเอาโบได้วานี้มันเน่าล่ะวานนี้ได้อยู่เนี่ยขี้เก่ามาเบิ่งขี้เกา่าคืนเมื่อวานนี่ก็ได้แกงหนึ่งมาเอามูเดียวเด็กอู้ตัวนี้เขาเอาเขาอันนั้นเก็บโบเบื้อวานนี้ฮนเพิ่งกระลึกเป็นแน,นวนี้แล้วเพิ่งเนา่า ว้าขาเงาขนาดเลย,ยนี่คันมีมีดอะเจอยังแข็งๆอยู่น่าจะเกิดขึ้นมาใหมอืมจะอ่อนนะอันนั้นน่ะเ่าละชั้นกับ่บเกิดขึ้นใหญ่มาทางนี้อีกนเนาะ โอ้ละน้อยนี่มาเราได้ทามาเจอทางอีกเมื่อวานนี่ห็นก็ร่างจุ่มๆเดี๋ยวพี่บ๊เขาฝืนคลิปให้เบิร์นได้ถ่ายไว้อยู่ตอนเก็บนะถ่ายไว้หน่อยหนึ่งบอลน,นี่แหละเขามาเอาวานี่นี่มันอยากาัน,นั้นอะไปกลับบ้านไปหาหัวต่อมาแวนยานว่าเจออีกมูนหนึ่งเพือ อาปลาออกมาหียมาพ่อของดีกำลังแบบจุมจุม้มอยู่แต่ว่าหากัยายกงูใบใหญ่ข้างในจะเริ่มเกิดพูนพี้ยซีนี่นะกำลังจุนจุมจุนจุนไปเลยนี่เพี้ยซีมาหนักพี่น้องเนี่ยกับพ่อกิริวพ่อบอกเขากลับเงนินละน้อยแบบทำแม่งทำแม่งอยากเวอยู่พ่อหอมเฮง น,นี่เด็กกำลังจุบๆตอนนี้นะน,นี่นะนนะกำลังขึ้นแบบนี้นะพี่ซีผมมีแนวใส่ละน้อยเ้อจะไปตัดอันนั้นก่อนตัดไปตองก่อนพี่ พากกันกินยาแบบนี้ความสุขสบาย <S 2> <S 2> <S 2> กลับไปไว้คำลาตอนนี้ก็เป็นหกโมงครึงแล้วเพียบเสียอลยน้อง,องๆกําลังพากลังเม,มือรู้สึกว่าคำหู้ยปีนี้นะปีกายนี้หันวนแท้อยากไปเข่าอันให้เข่าเพิ่นปีนี้นะไล่ขึ้นมาถึงดงแล้วแบบคำแล้วค่อยมาไล่เอานะ แบบยมงอยู่บนเก่าพีพีซีพากันมากินยาอยู่แถวถ,ถึงดิจะสันวินะถึงดุงใช่ไนหะมรู้สึกว่าปีนี้หันงัวเขานะคำหูแบบว่าแบบว่า่ไปกินข้าวเพื่อนน่ะนะเด็กกำลังพากันลังเมืงอตาเบิงเด้กพีพีซีน้องพากันเมื่อนี่เขาการสิเป็นลัดเอาอยู่คีบตามท่านี่เป็นลัดเอาอยู่ทางนะพูดมันจะมีทางอยู่พอด,ดีพากันยางออกแหละจงไหนเขาเป็นลัอทู่ทางนะเีพีซีเนี่ยให้เพื่อนยางไป กะโปไก่ดอกอยางลงไปประมาณขั้นพื้นบ่พกันเวกินหยาน้ำทางค่ะนะจะใชประมาณสีนาทีหานาทีก็หอดแล้วหอดทางฝั่งนะ้เขาจะขี่รถไปหางเลยพี่คุณแต่ว่างัวยูคุณก็ยังมีอยู่คุณตัวนั้นจะเป็นงัวไอ้าและสีขาวค่ะนะบูพกานลงมาไปเมืองเมืองป่ามาแล้วนี่นะไปนี่บรรยากาศบรรยากาศดีขนาดเลยบ้านจะเป็นบ้านอีกบ้านหนึ่งได้แล้วพราะว่าความกว้งกับลายเต๋ต้องเลียดส นี่คุณจะออกมาทางนี้หลับมานี่ไปเมื่อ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 นี่ผู้ใหญชิน้นหอยเจ้าเตี้ยบอ่อนี่เจ้าเตี้ยเพิ่งเริ่มใหญ่แล้วดูสิกร้างขนาดเลยนี่ก็คือเจ้าเตี้ยงัวคุณพ่ย้อยมให้อยู่ใกล้เด้อ างงว่านี่ยนะมาแต่ใส่ยูสิแต่น้อยงงป่านี่ยนะใส่โต๊ะเป็นคล้ายๆก็ป่าที่เราเคยทำงงได้เลยแต่น้อยมันมาแต่ใส่ตกใจเลยไปถามมัน supernova ทำไอ้ supernova นักสาวเอาม,าม่ให้ดูสิมีแต่ป่าแบบธรรมชาติคล้ายๆกันเลยนี่ มึงบอกป่านี่นะมาแต่ใส่มาแต่สวรรค์เขียนเลยมาแต่ล่องซานมึงบอกล่องซานมึงมันอุดมไใจบอกมึงม่นสวรรค์นาเคียดบอกล่องซานนะเดียวสียวนมาอล่องซานบอกถู่อัวนบ้านบ้านล่องซานบอเอามีแต่ว่ามันจะอยู่แถวอุดมไใจบอกเรื่องแบบชี่สบุรีบอกแต่น้อยมึง เดี๋ยวถาถามๆนะก็แต่ว่าเห็นเห็นพวกพุ่นเนี่ยได้ยินนะว่าล่องซานล่องซานนี่แหละแต่ว่ามาบ้าพุ่นไปใสม่มงเดือดจีลงไปใส่มงไปไ,ไ,ป,ไปเวียไปอย่างไรถ้าไปใส่มงแล้วได้ป่ามาหลายนะมันแดงเฮานี่เดือดี้มีแต่ตัวใหญ่เลยล่องซานนี่ยอยู่แข่งในของเราและมันก็จริงก็พอเห็นพวกพุ่นเนี่ยนะโมเลกูนใๆๆนนี้ตัวปลาเริ่มเทิ่มตัวนี้จะเป็นป่าอันนั้นป่า,ปาเลือกไว้ ลาบอื่นบ่เป็นลาบกินกระชิ่งนี่ยไปเลยนะอันนี้เนากระชิ่งบิ้งเนี่ม่เนบเป็นป่ารวมสนิทเลยนะอันนี้เนากระชิ่งบิ้งเห็ดปิ้งตับหมองูมะแร็งแซ่บปิ้งปลาปลาปลาการทีวซีละน้อยเอื่นว่าปลาการนี่เด้อทีวีซีปลากาบ้านละน้อยไปมันนี่เกินใหญ่ใหญ่ค่ะชิเลือก์ไวเห็ดลาบอื่นตัวนี้เนากระชิ่งทั้งหลายตัวกระชิแกงโศกกระโดดจ้ะ เนรถนี่นะจะเป็นของโพติบอกตัวปากมองโมอมารวมใชกันี่ยตัวอะไรเราจะเป็นปาขาวปาขาวน,น้อยนี่ของกระติบี่หกับมองตกับมแดงหันแรงอาจจะบริไดทายตอนเหตุในทีซีเป็นแนี่ค้ำๆแเ้าเนี่อันนี้เป็นปาอกโพลมสซัน,น บ่ได้อยู่อะนัไอ้หัวใอ่าไ่ได้อยู่สวรนเขตแต่ว่ายู่ใส่ว่าอุดมไซบอหรือว่าสญยบุรีนี่แหละโอ้แต่าใส่ยาบุรีบอไอย่งที่บุรีเขาส่ดิแม่นที่ไต่แม่แม่ท้าไปทางใต้เหยแต่บุ้งมาแข่งไหมบุีข่แม่หรอหรือว่ายู่ข้ามวนบอก โอ้ยแต่ออยูร้าหัวกูว่าล่องซานก็นม,ลลมันคุ้นๆในหูนเนาะในมันเป็นเืือบ้านท่านเอยเนี่ยนะข้อหลวงแล้วเนาะสีหูวอยู่หัวนล้วเนาะยูร้าข้อหลวงถ้าน้องงงบนล่องซานอยู่สิล่องซานอยู่เข่งไหญ่น้องมาสั่งอาจจะลุ้งไปทางใต้เนี่ยลุ้งไปทางอันนี่อะไรคำมวลโบบริธรรมไซโบหรือว่าอะไรอีกแดี๋วน้อยงงเรื่องป่าปิ้งแ พี่แล้วก็เจียบได้หลายตัววันหลายจะเป็นป่าแต่พมุ้งหัวป่าเนี่ยปลาขาวปลาขาวขาวอ่ะนุ้ยมุ้งมันคือปลาขาวเลยขั้นปลาขาวเนี่ยจะเป็นแบบนี้ได้่านี่ปาคือป่านะคือปากต้อปากหางแดงเอ็นซีละนุอยคือไม่หัน จะได้จบลงเทนนิสเล็บซีจะบประเทศไทยต่อเทนนิสเล็บซีเพื่อคนไทยาำกันสำหรับคลิปนี้กันซีนี้แต่ไ่งัวเล็ซีส่วนใหญ่ดาราตัวเลยอันน้อยจะได้ขอตัวลาไปเฮ็ดทเนี่ยกินปิ้งปลาเฮ็ดต่ำหุ่นเด้อเรื่องคลิปไหนมากินอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อขอบใจทุกทุกคนที่รับส่งจนจบคลิปและพบกันครั้งต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันที่หน้าเลยนะค่ะ